ผมอยากให้ท่านผู้ชมดู เพจนี้ดูภาพนี้ ท่านผู้ชมดูข้อมูลนะครับจะสังเกตได้ว่า ภาพแต่ละภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันภาพหนึ่งภาพเป็นตัวแทนของเพจหนึ่งเพจ แต่ก็ขึ้นข้อความเหมือนกันเปียบเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ลองดูนะครับ ญี่ปุ่น แวต 10% รายได้ขั้นต่ำ วันละ 2,000 บาท ไทย แวต 7% รายได้ขั้นต่ำ300 บาท ประเทศไทย ประเทศไทยแล้วนี่ จะปรับเป็น 15% เห็นไหมครับ ข้อมูลมันจะคล้ายๆกัน กับอีกเพจหนึ่งเขาบอกว่าญี่ปุ่น แวต 10% รายได้ขั้นต่ำวันละ 2,000 บาท ไทยแวต 7% รายได้ขั้นต่ำ300 บาท เนี่ยครับท่านผู้ชมดูหน้าจอเองกันแล้วกันนะครับมันจะเป็นข้อความที่เหมือนกับจะก๊อปปี้มาเลยแล้วก็ส่งออกไปในโลกโซเชียล ภายในเวลา ใกล้เคียงกัน ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ทราบหรอกครับแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้น ที่ชั้น 4 ซึ่งตกเป็นข่าวคราวเกลียวกราวกันอยู่ในขณะนี้แล้วก็มีสื่อมวลชนบางคน อย่างสรยุทธ์ทางช่อง 3หยิบเอาเรื่องนี้ไปเป็นข่าวจนกระทั่งเพจอย่างเจ๊จุกคลอง3ต้องออกมาพูดเรื่องนี้ ขออนุญาตเพจเจ๊จุกคลอง3เอาข้อมูลมานำเสนอกันสักนิดหนึ่งนะครับ เจ๊จุกคลอง3บอกว่าอย่างนี้ครับ 3-4 วันมานี้สรยุทธ์ปั่นหัวประชาชนคนไทยฟลัดหัวข้อฝัดข้อมูลเรื่องบาร์โค้ดในบัตรเลือกตั้ง สร้างความเชื่อให้คนในชาติคิดว่านี่คือการโกงผิดระเบียบเลือกตั้งถือเป็นโมฆะและต้องเลือกตั้งใหม่งานนี้สนุกแน่ๆมาดูกันว่าจะต้องเลือกตั้งใหม่หรือไม่ มารอดูกันว่าอนุทินจะกลายเป็นนายกว่าวเหมือนกับพิธาไหม เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่มีพวกไหนออกมาช่วยออกมาเซฟกกต.เลย ตอนนี้ถนนทุกสายของพรรคส้ม ขบวนการ IO พุ่งเป้าถล่มกกต.และหัวหอกด้านสื่อมวลชนอย่างสรยุทธ์ก็ออกมาทำตัวเอ็นเอียงแบบน่าเกลียด ประหนึ่ง เป็นทีมงานของพรรคประชาชนอย่างเต็มตัว เพื่อสร้างแรงกดดันกกต.เต็มที่ โดยพยายามปั่นหัวประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาต้องเป็นโมฆะเพราะมีบาร์โค้ดในบัตรเลือกตั้ง และนั่น ทำให้การลงคะแนนไม่เป็นความลับ ผิดกฎหมายเพราะอาจจะสืบได้ว่าใครกล้าลงคะแนนให้ใคร ด้านไอ้เท้งจะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมที่รักครับ ด้านไอ้เท้งก็ออกมารับลูกโพสต์รัวๆผนึกกำลังกับทีมแฮกเกอร์สีส้ม กระหน่ำทำข้อมูลสร้างหลักฐานเท็จให้สรยุทธ์เอาไปนำเสนอต่อ สร้างความตื่นตระหนกให้คนไทยว่าข้อมูลส่วนตัวหลุดไปหมดแล้ว สถานการณ์ดูทรงแล้วฝ่ายอนุทินน่าจะพ่ายแพ้ แต่ก็สมแล้วดันไปจับมือกับพรรคแดงถ้าต้องเลือกตั้งใหม่จริงรอบนี้พรรคประชาชนชนะแน่เพราะสลิ่มท้อแท้ไม่อยากเลือกแดงหรือน้ำเงินอีกต่อไป ทางเลือกมีแค่ไม่ออกเสียงหรือไม่ก็ประชดกาให้กับพรรคส้มไปเลย ในเมื่อทำกันแบบนี้ก็สมกับสิ่งที่พรรคส้มพูดแล้วไม่ว่าประเทศนี้ต้องการการเปลี่ยนแปลง เรามารอดูกันว่าสมการนี้จะถูกแก้ยังไง ลำพังแค่กกต.คงเอาตัวเองไม่รอดแน่นอนและยังมีดาบ2ดาบ3ตามมาอีกแต่ก็นั่นแหละใช่ว่าพรรคส้มจะอยู่ดีมีสุข ปัญหาก็รุมเร้าไม่แพ้กันงานนี้โคตรสนุกเลยลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่าซีรีส์ Prison Break ซะอีก มันมากค่ะแม่มารอลุ้นไปพร้อมๆกับเจดีกว่าใครจะชนะหมากในกระดานนี้กัน ผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับสรยุทธ์จะเป็นใคร จะถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรจะติดคุกมานานกี่ปีกี่เดือนก็แล้วแต่นั่นเป็นเรื่องของสรยุทธ์ท่านผู้ชมที่รักครับ ผมไม่ติดครับ แต่ผมติดกับพฤติกรรมของพรรคการเมืองบางพรรคที่ชื่อว่าพรรคประชาชน หรือที่จะเรียกสั้นๆว่าพรรคส้มก็ได้ ผมติดกับความพยายามอย่างละเกินที่จะเล่นงานกกต.ให้ได้ ติดกับพฤติกรรมในการสร้างข่าวร้ายปั้นข่าวเท็จหรือไม่ก็ปลุกประเด็นต่างๆขึ้นมา เพื่อโยนใส่สังคมแล้วให้บรรดา IO ทั้งหลายเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้แล้วทำให้สังคมตกหลุมเชื่อวาทกรรมที่พยายามประดิษฐ์ขึ้นมา ผมเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับใครจะเอาของผมไปเผยแพร่ยินดีนะครับไม่ใช่ปัญหาถ้าเป็นบ้านช่องผมนะครับ แต่ทางแนวหน้าผมไม่ทราบคุณต้องขออนุญาตเขาก่อนหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ถ้าเป็นทางบ้านผมเนี่ยคุณเอาไปได้เลย ผมเรียนอย่างนี้ครับ กรณีของกกต.ไม่ว่าจะเป็นการนับคะแนนเลือกตั้งที่ชลบุรีเขต1ซึ่งกกต.ก็เคลียร์แล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านไปครับไม่ถึงวันบาร์โค้ดมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ บาร์โค้ดเสร็จปั๊บนี่เอาอีกแล้วเลือกตั้งให้มีการทำลายบัตรคะแนนทิ้ง เสียงที่เรียกร้องเนี่ยก็คือเสียงจากเท้ง หัวหน้าพรรคประชาชน เท้งจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับพรรคไม่ได้นะครับเพราะสิ่งที่ครอบกระบาลคุณอยู่ตอนนี้มันคือความเป็นหัวหน้าพรรคประชาชน คุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ คุณจะร้องอะไรก็แล้วแต่ คุณจะแหกหูแหกตาแหกปากอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำในนามของพรรคประชาชนครับ จะบอกว่าส่วนตัวคงไม่ได้หรอกครับเพราะตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ สิ่งที่คุณพูดบอกว่าเรียกร้องขอให้กกต.ทำลายบัตรเลือกตั้งให้หมด อันนี้เป็นสิ่งที่ดูหมิ่น ดูแคลน แล้วก็รังเกียจเดียดฉัน ผู้คนทั้งประเทศที่เขาไม่ได้ลงคะแนนให้กับพรรคประชาชน คุณกำลังดูถูกว่าผู้คนเหล่านี้ เอาเงินมาฟาดหัวก็ได้เสียงแหละครับ คุณกำลังดูถูกว่าผู้คนส่วนใหญ่เหล่านี้โง่งมงาย ที่โดนกกต.หลอกอย่างนั้นเหรอครับ คุณกำลังดูถูกเสียงของผู้คนเหล่านี้ ที่ก็พร้อมใจกันไม่เลือกพรรคประชาชนอย่างนั้นเหรอครับ สิ่งที่คุณกำลังดูถูกทั้งหมดคุณกำลังทำให้ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศนี้ รังเกียจคุณมากขึ้นทุกวัน รู้สึกทุเรศทุรังพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคประชาชนมากขึ้นทุกวัน เริ่มมีความรู้สึกว่าไอ้พรรคการเมืองนี้มันไม่ควรจะมีอยู่ในสารบบพรรคการเมืองของประเทศไทยอีกต่อไป เริ่มต้นทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่าสันดานของพรรคการเมืองนี้ตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมา มีปัญหากับข้อกฎหมายของประเทศไทยมาโดยตลอด ตั้งพรรคปุ๊บโดนยุบพรรคปั๊บเพราะว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ไปยืมเงินจากหัวหน้าพรรคมาซึ่งผิดตรรกะและก็หลักกฎหมายของประเทศไทย พอต่อมาก็มีประเด็นของการ เซาะกล่อนบ่อนทำลายอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกครับกระทบต่อสถาบันหลักของประเทศไทยก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ คดีเนี่ยปปช.อยู่ในมือแล้วนะครับ44ตัวที่ทำผิดทั้งหลายเดี๋ยวส่งขึ้นศาลฎีกาเมื่อไหร่ ถ้าศาลรับ ก็แปลว่าต้องระงับการทำหน้าที่ คุณอาจจะได้เป็นสสแล้วแต่คุณปฏิบัติหน้าที่สสไม่ได้ หรือไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้อง ถูกดำเนินคดีต่อถ้าเกิดศาลมีข้อหรือว่ามีคำพิพากษาว่าคุณกระทำผิดจริง จะตัดสิทธิ์ทางการเมืองจะอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นเรื่องที่เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วครับเพราะนั่นคือกระบวนการยุติธรรมที่เราต้องให้ เอกสิทธิ์ด้านนี้กับผู้พิพากษาได้พิพากษาตามข้อกฎหมายของบ้านนี้เมืองนี้และแผ่นดินนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับถ้าทุกอย่างทำตามกฎหมายเนี่ยพรรคประชาชนจะไม่มีปัญหาในสายตาของผู้คนส่วนใหญ่เลย แต่นี่อะไรก็ตามที่เป็นกฎหมายมันแห่เขาสมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แม้แต่เรื่องของชั้น4ท่านผู้ชมที่รัก ก็พยายามจะบอกกับคนอื่นบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกัน เป็นบริษัทเอกชน เขามีหน้าที่เป็นการประชาสัมพันธ์ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่เป็นไรครับคุณชี้แจงมาเถอะแต่ภาพที่มันปรากฏต่อสื่อมวลชนภาพที่มันเคยปรากฏมาแล้วทำให้สังคมเขาตั้งข้อสงสัยว่าตกลงคุณเนี่ยมี I.O. จริงๆใช่ไหม คุณขึ้นอภิปรายในสภา คุณด่าทหารก็ชอดชอดชอดบอกว่ามี I.O. สารพัด I.O. สารพันแต่พรรคคุณเองเนี่ยมี I.O. ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณตอบว่าไม่มีครับผมเชื่ออย่างนั้นไม่เป็นไร คุณตอบว่าไม่มีไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดไปฟังจาก แก้วตา ที่เล่ารายละเอียดให้ฟังแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้าง มันยังมีอีกเยอะนะครับที่เป็นรายละเอียดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมครับ มันคือขั้นตอนของกระบวนการมันคือวอลลุ่มของ การกระทำที่เรียกว่า I.O. ที่เชียร์พรรคส้มอย่างเดียวเท่านั้นในเมื่อมันเชียร์แต่พรรคส้มและบรรดาพรรคอื่นหมด ในเมื่อมันไม่เคยเห็นพรรคอื่นดีสักพรรคหนึ่งมันเชียร์แต่พรรคส้มอย่างเดียวและจะให้ผมเข้าใจว่าบรรดา I.O. เหล่านี้เป็นของพรรคประชาธิปัตย์เลยครับ มันเข้าใจอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมครับเพราะประชาธิปัตย์ก็โดน ใช่ไหมครับภูมิใจไทยก็โดน พรรคไหนที่เป็นคู่แข่งพรรคส้มโดนด่าทั้งหมด อินฟลูคนไหนก็ตามที่ออกมาต่อต้านเล่นงานพรรคส้มอย่างผมเนี่ยผมก็โดนท่านผู้ชมครับ แต่เราไม่ได้ซีเรียสนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับความจริงมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้น คุณจะโกหกคุณจะปิ้นปล้อนคุณจะกระล่อนหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยความจริงมันมีหนึ่งเดียวซึ่งคุณปฏิเสธความจริงนั้นไม่ได้ สักวันหนึ่งความจริงมันจะปรากฏออกมา ท่านผู้ชมลองนึกเล่นๆตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่เรื่อยมาจนกระทั่งเป็นพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นพรรคประชาชนไอ้คำว่า IO ด้อมส้มเนี่ย มันมีอยู่ทั่วไปหมดแล้วครับแต่เราไม่เคยรู้ว่าข้อเท็จจริงเขาทำงานกันยังไง เราไม่เคยรู้หรอกครับ เพราะเรื่องบางเรื่องมันเป็นโปรเจกต์ X ที่อยู่ในใจคนภายในเท่านั้นที่รู้ นี่ถ้าเกิดว่าสสแก้วตาเขาไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ โฟกัสทั้งหมดมันจะไปอยู่ที่ชั้น4หรอกครับมันจะไปอยู่ที่อื่นหมดเราก็คงเป็นด้อมก็คือด้อมเราก็ไม่รู้ว่าด้อมคืออะไร